สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะโสดสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ Ten of Wands Four of Swords Five of Swords Five of Pentacles King of Cups Eight of Swords The Tower Eight of Cups King of Pentacles The Chariot ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ในช่วงตอนนี้ คนโสด อยากพักใจอยู่หรือเปล่า เป็นความรู้สึกบางครั้งมัน มันเหนื่อย มันท้อเนาะ มันท้อ มันเหนื่อยกับความรัก มันเหนื่อย มันท้อ มันเจ็บ หรือมันถึงจุดอิ่มตัว อยากพักนะคะ ทำอะไรไปบางทีมัน มันเกินกำลัง มันก็เสียเปล่า มันเหนื่อยแรง แล้วมันเจ็บด้วยนะคะ มันเจ็บ มันทรมาน เป็นความรักที่เหมือน เหมือนต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า สำหรับชาวธาตุน้ำ บางทีเหมือนคุณสู้อยู่ฝ่ายเดียว เหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนคุณตามง้อตามตื้อ หรือคุณฝ่าฟันอุปสรรคแก้ปัญหาอยู่ อยู่ อยู่แต่เพียงลำพังอยู่ฝ่ายเดียว มันทำให้คุณรู้สึก พอแล้วนะคะ อยากหยุดพักบ้าง อยากนิ่งๆบ้าง มันเป็นความรู้สึก เป็นความรักที่ ที่มันเหนื่อยนะ บางครั้งอยากลองแบบ ปล่อย ปล่อยวาง ลองนิ่งๆดูจะเป็นอะไร ลองพักดู ไม่อยากที่จะแอคทีฟตัวเองไปมากกว่านี้ก็ได้ บางทีมันเหนื่อยกับการที่ต้องแก้ปัญหา หรือกับการที่ต้องแบบตามวิ่งตามคนรักอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ที่ผ่านมาในความรักในความสัมพันธ์ของคนโสด บางครั้งมันก็สับสนในบางอารมณ์นะนะคะ มันเครียด คุณน่ะมีแต่ความรู้สึกดีๆที่อยากจะมอบให้ แต่บางครั้งมันเหมือนมัน มันไปไม่ถึง มันไปไม่ถึงคนรักอยู่หรือเปล่านะคะ มันสับสนในอารมณ์ในสิ่งที่ทำไปให้ ทำไมเขาเหมือนเขาไม่เห็นคุณค่า เหมือนเขาไม่ใส่ใจนะคะ เหมือนเขาไม่ใส่ใจนะคะ เหมือนมองคุณเป็น เป็นอะไรไม่รู้อะ คนโสดนะคะ อีกอย่างในตอนเนี้ยอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี มี มีวุฒิภาวะสูงกว่า เป็นผู้ใหญ่มากกว่าแหละ แต่เขามาด้วยความห่วงใย เขาอาจจะห่วงใยดูแลคุณอยู่ห่างๆ แต่ไม่กล้าเข้ามา เป็นคนในเครื่องแบบนะ เป็นคนในเครื่องแบบหน้าตาดี มีอายุรู้สึกอบอุ่น แต่ก็ยัง แอบห่วงๆอยู่ห่างๆ ยังไม่กล้าที่จะเปิดตัวอยู่ก็ได้ เขาเห็นคุณเสียใจ เห็นคุณผิดหวัง เห็นคุณเศร้า เห็นคุณเหนื่อย เหนื่อยกับความรักนะคะ เขาก็ได้แค่แอบมองแอบห่วงคุณอยู่ห่างๆ รู้ดีว่าในสถานะที่ที่เป็นอยู่ที่เจออยู่เนี่ย มัน มันหมายถึงอะไรนะคะ ก็ได้แค่เป็นห่วงอยู่ห่างๆ เขามีแต่ความรู้สึกที่ห่วงใยนะ ห่วงใยที่แบบมีให้แบบบริสุทธิ์ใจอะ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เขาไม่อยากเห็นคุณเศร้าแค่นั้นเองนะคะ ไม่อยากเห็นชาวธาตุน้ำเศร้า รู้สึกว่ามัน หน้าไพ่มัน มันมีดาบขึ้นค่อนข้างที่จะ สาม สามนะคะ ก็ชาวธาตุน้ำในช่วงตัวเนี้ย อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเยอะ เหนื่อย ท้อ สับสน ในอารมณ์ ในความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึกสับสน บางทีสิ่งที่ ที่ทำไป สิ่งที่ สิ่งที่พยายามกับ กับไม่ได้ดั่งใจนะคะ พยายามที่จะทำในบางเรื่องราวที่อยากทำตามหัวใจตัวเองอะ อยากทำตามหัวใจตัวเอง แต่ แต่มันทำไม่ได้นะคะ ด้วยมันมีข้อแม้หรือเงื่อนไขหรือเรื่องอะไรที่ ที่มันเกินกว่าที่คุณจะตัดสินใจทำ ทำด้วย ทำด้วยตัวเอง ยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งฝืนก็ยิ่งเจ็บ เลือกอะไรไม่ได้เลย พูดอะไรก็ไม่ได้เลย ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บ ยิ่งถูกกระทำนะคะ มัน อยู่นิ่งๆก็ถือว่าอึดอัดเต็มที่แล้ว แต่ถ้าทำอะไรไปมากกว่านี้แล้ว มันจะกลายเป็นความเจ็บช้ำนะคะ เป็นการเจ็บช้ำ ซะมากกว่า ในความรักความสัมพันธ์ของคนโสด อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกระทันหัน อาจจะถูกบอก อาจจะจบความสัมพันธ์ สำหรับชาวธาตุน้ำ ถ้าหลังเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้น จบความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ทันได้ตั้งใจ แต่อยากให้มองคุณเลยว่าชีวิตคุณจะพลิกนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยในความรัก เมื่อเจอสิ่งที่แย่ แย่ที่สุดและตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือมีเหตุการณ์ที่ต้องจบ หรือเลิกกันกระทันหันปุ๊บ ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาต่อเลยนะคะ Eight of Cups มันหมายถึงความรู้สึกการปรับเปลี่ยนการเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่นะคะ ชีวิตครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอจากที่แบบ The Tower มันพังทลาย มันจบ มันสิ้นไปแล้ว ปุบปับฉับพลันกระทันหันปุ๊บนะคะ ชีวิตคุณจะฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีความหวัง ชีวิตมันจะดีขึ้น ชีวิตมันจะดีขึ้น แต่ต้องผ่านจากเหตุการณ์เลวร้ายไปก่อน ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ มีความสุข มีความสดใส มีพลังใจพลังกาย มันดูสมบูรณ์มากขึ้น มันดูสดใสมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแบบนกน้อย นกน้อยที่ถูกขังอยู่ในกรงนะคะ อืม แต่พอมีใครบางคนมา มา มาเปิดนะคะ มาเปิดหรือว่ากรงตรงนั้นมันหล่นมันตกลงมาปุ๊บแตกปุ๊บนะคะ นกน้อยก็จะสามารถบินออกมาได้นะ เนี่ยมันหมายถึงความรู้สึกที่มันดีที่มันเปลี่ยนขึ้นนะคะ แล้วมันหมายถึงในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ พอชีวิตคุณเปลี่ยนคุณดีขึ้นนะคะ มีการเริ่มต้นที่ดีขึ้น คุณก็จะได้รับในเรื่องของความชัดเจน ชัดเจนในความรักมั่นคงขึ้นนะ มั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์ดูหนักแน่นขึ้นนะคะ จะได้พบคนที่ตรงไปตรงมา คนที่ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ เขาชัดเจนกับคุณจริงๆ แล้วเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบด้วยนะคะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานอายุเยอะนะคะ ตัวคุณสุดท้ายแล้ว The Chariot มันหมายถึงการเรียนรู้การเข้าใจการที่จะมีความรักถ้าจะมีครั้งใหม่ คนใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คุณเรียนรู้พร้อม แต่จะไม่ให้ใจเต็มร้อย เหมือน เหมือนค่อยๆที่จะพัฒนาเรียนรู้กันไปนะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ อืม แบ่งรับแบ่งสู้ เข้าใจความรัก แต่จะไม่ จะไม่ปุบปับฉับพลัน จะไม่เทใจให้ แต่จะค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ความรักเป็นอะไรที่ ที่สวยงาม เป็นความรู้สึกดีๆ มีความรักก็คือมีความสุข แต่ก็ต้องเผื่อไว้ ถ้าทุกข์ถ้าผิดหวังล่ะต้องกลับมาลุกมายืนมาเข้มแข็งให้ไวอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำ The Fool Justice Nine of Wands ไพ่บอกว่าคุณจะรู้สึกอิสระมากขึ้นปลอดโปร่ง The Fool มันคือความรู้สึกอิสระ มันเป็นความรักที่ไม่ต้องการการผูกมัดก็ได้ เป็นความรักที่ให้อิสระให้พื้นที่ส่วนตัว ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือไม่ก็เป็นการเดินทางแบบเดินทางแบบสบายอกสบายใจ อยากไปเที่ยวอยากทำอะไรก็ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องมีเรื่องอะไรมากมายให้คิดนะคะ ก็ทำตัวให้ ให้สบายนะคะ ให้สบายสุดๆเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายในชีวิตนะ บางครั้งชีวิตอาจจะต้องการการพักผ่อนบ้างนะคะ หาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างนะคะ เพื่อที่จะชาร์จแบตกลับมา ความรักก็เหมือนกันนะคะ ความรักก็ต้องมีการพัก พักเบรกบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เหมือนกับว่าไป ไปเคร่งครัด ไป ไปเต็มร้อยกับเขามากเกินไป ให้พื้นที่อิสระนะคะ ให้พื้นที่อิสระ ให้มีช่องว่างให้เขาได้หายใจโล่งบ้างนะ ในเรื่องของความรักอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานะ สำหรับชาวธาตุน้ำ แต่อยากให้คุณตัดสินใจด้วยความชัดเจน แล้วก็ถูกต้องยุติธรรมที่สุดนะคะ ใช้หัวใจ อย่าเอ็นเอียง ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ความชัดเจน ความยุติธรรมสำคัญในเรื่องของความรักนะคะ ในความรัก แล้วคุณจะได้ถึงในเรื่องของความมั่นคงกลับมา ความรักของคุณมันจะมั่นคงแล้วก็หนักแน่นขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจนะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยสำหรับชาวธาตุน้ำ คนรักของคุณ เขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ คนรักของชาวธาตุน้ำ เขาคิดกับคุณยังไงตอนนี้ Two of Pentacles Six of Wands The World เขา เขามั่นใจนะ เขามั่นใจแล้วเขาก็เต็มร้อยมาก ที่อยากจะพิชิตหัวใจคุณ ที่อยากจะเข้ามา เข้าชัดเจนกับคุณ มุ่งหน้ามาหาคุณ และเขามั่นใจว่าเขาจะต้องจีบคุณให้ได้ อืม เขาอยากจีบคุณให้ได้ เขามั่นใจมาก แต่อาจจะเกี่ยวกับ ระยะทางหรือเวลาหรืออะไรบางอย่างด้วย ซึ่งเขาจะต้องมีความพยายามอย่าง อย่างหนักแน่นจริงๆ แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงจริงๆ ที่จะมาพิชิตใจชาวธาตุน้ำได้คุณ เพราะอีกอย่างชาวธาตุน้ำคุณ เป็นคนที่ค่อนข้าง ใจอ่อนใจอ่อนใจดีนะคะ คนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณจะต้องเป็นคนที่เอาใจเก่งจริงๆ เอาใจเก่งนะคะ อ้อนๆนิดนึงนะคะ อ้อนๆนิดนึงจะได้ใจคุณเลยนะ คุณเป็นคนที่ใจ ใจอ่อนใจดีอะชาวธาตุน้ำนะคะ จิตใจ เป็นคนที่จิตใจแบบ ชอบทำบุญด้วยนะคะ ถ้าเขารู้จุดอ่อนของชาวธาตุน้ำแล้วเขาจะพิชิตหัวใจคุณได้ เพราะ The World ก็เข้ามา มันจะเป็นความสุข ความหวัง ความสำเร็จ เขามองว่าเขาจะต้องพิชิตหัวใจคุณได้ และเขารู้ทางด้วยว่าคุณชอบไม่ชอบอะไรนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี เขาก็จะรู้ แล้วเขาก็รู้จุดอ่อน และจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดของเขาก็คือความสุข อยู่ใกล้แล้วมีความสุข มีความหวังนะคะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการที่เขาอยากจะเอาชนะให้ได้ นี่นะคะ เดินทางมา เอาชนะตัวคุณให้ได้ อยากพิชิตใจ นะคะ อยากเข้าไป เป็นที่หนึ่งในใจคุณ ในใจของคนรักของชาวธาตุน้ำเองนะคะ คนรักของคุณเขาคือใครกัน คนรักของชาวธาตุน้ำเป็นใคร Nine of Pentacles Four of Wands Strength มีชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ คนนี้ดูลุยๆนะคะ สู้งานมาก แล้วก็จริงจังในความรักเหมือนกัน หนักแน่น เป็นคนที่ มั่นคง มั่นคงทางด้านจิตใจทางเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ชัดเจนเป็นอย่างมาก หวังหวังในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวเลยนะ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะคะ อีกคนชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู คนนี้อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณเหมือนกัน มั่นคงนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ดี คารมดีนะคะ อืม คารมดี take care ดี สปอร์ต ใจดี แล้วก็ชอบออกงานสังคม เป็นคนสายเฮฮาปาร์ตี้นะคนนี้นะคะ ทุกคนต่างที่จะอยากที่จะชัดเจนกับคุณ อยากที่จะเข้ามาจีบ แล้วก็เปิดตัวกับชาวธาตุน้ำอย่าง อย่างแรงกล้ามากเลย ทุกคนสู้นะคะ สู้ สู้แบบไม่ถอย แล้วเขาชัดเจนแล้วดูเข้มแข็งด้วยนะคะ สเตรงมันหมายถึงคนที่มีหัวใจเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ไม่กลัวอุปสรรคปัญหาใดๆเลยนะคะ หนักแน่นในความรู้สึกนะคะ หนักแน่นในความรู้สึกมากนะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามา เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณแบบ แบบจริงจัง หรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะโสดมานานเหมือนกัน โสดมานานเหมือนกัน โสดแบบไม่คิดที่จะเลือกหรือว่าไม่คิดที่จะชอบใครเลย แต่พอมาเจอชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีแล้วเขาตกหลุมรักโดยอัตโนมัติจากแบบที่โสดมาอย่างยาวนาน อืม เขาอาจจะรักคุณปุบปับฉับพลันเหมือนเจอกามเทพแผงสอนมาในช่วงอายุที่แบบเยอะๆแล้ว ไม่คิดว่าจะมีใครแล้ว แต่กลับเจอคุณปุ๊บปิ๊งแรก อ่ะ ใช่เลย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามแอคทีฟตัวเองอย่างเต็มที่ที่จะพิชิตใจคุณที่จะให้คุณมองเห็นเขาในในสายตาบ้างนะคะ อยากให้คุณมอง มองเขาบ้าง มองเขาบ้าง เพราะเขาก็โสดมานานเหมือนกัน มาเจอคุณแล้วมันใช่อ่ะ มันใช่ แต่มันจะใช่ไหมใน ในอายุประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็โสดมานานเหมือนกัน จะได้สละโสดไหมคนรักของคุณนะคะ คนที่เขาเจอคุณณตอนนี้เหมือนกัน สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะโสด สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ